อาตมาขอโอกาสร่วมเสวนานิดนึงได้ไหมพร
ครับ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 นิมนต์ครับ
ขออภัยพอดีว่าประเด็นที่ที่อาจารย์วิจักรพูดเนี่ย สอดคล้องกับที่อาตมาชวนวงคุยตอนแรกว่าเรื่องไข่สุกเนี่ยไม่ใช่ที่อาจารย์เฟยว่าเป็น absolute truth แล้วสิบนาทีไข่สุกไม่ใช่นะครับอันนี้เดี๋ยวฝากลองไปอ่านหน้าสี่สิบแปด คือเขาใช้ชื่อ wording บอกว่าสาเหตุและเงื่อนไขไข่สุกแล้วคุณไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ นั่นคือประเด็นที่อาจารย์วิจักรพูดมาเมื่อกี้ว่าจริงๆแล้ว ทำไมเราปล่อยให้มาถึงพรบนิรโทษกรรมมันเป็นแบบนี้ในขณะที่เราสามารถทำอะไรบางอย่างก่อนที่มันจะมาถึงวันนี้ได้นี่คือประเด็นที่ตัวท่านเคียนเซเนี่ยพูดโยงกับเรื่องหลักการข้อแรกที่ว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนั่นหมายความว่าเหตุปัจจัยที่มันปรุงแต่งแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ สัพเพสังขารานิจจาที่ว่าไม่เที่ยงเนี่ยคือมันเปลี่ยนแปลงได้ฉะนั้นประเด็นของท่านเคียนเซเนี่ยลึกซึ้งขนาดว่า กระบวนการต้มไข่ให้สุกเนี่ยมันขัดขวางได้ตั้งแต่ตั้งแต่ร้านผลิตมาเลยจนถึงววินาทีที่เรากำลังจะต้มไข่มันมีทุกโอกาสที่เราจะสามารถทำให้ไข่ไม่สุกได้แต่สุดท้ายพอเราปล่อยไปถึงจุดหนึ่งที่มันสุกแล้วอันนั้นเน่ยเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ความลึกซึ้งข้อนี้คือเรื่องในของกรรมที่คนไทยเป็นมากก่อนเอะอะอะไรก็กรรมเก่ากรรมเก่าแล้วก็ไม่พยายามจะเปลี่ยนแปลงอะไรซึ่งหลักการอันแรกไอ้ตัวตราธรรมข้อแรกซึ่งท่านยกตัวอย่างอันเนี้ยเป็นประเด็นที่ที่ชวนนอนว่าสังคมเถรวาทเราเป็นแบบนี้จริงๆและแนวโน้มที่ทั้งอาจารย์เฟยและอาจารย์วิจักรพูดมานะฮะว่าในส่วนพระก็จริงๆอันนี้ยอมรับมีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นว่า พระเองมักจะมองซึ่งผิดกับหลักที่พระเจ้าตรัสไว้ใครสนใจไปอ่านพรหมชาลสูตรได้ในพรหมชาลสูตรในพระเจ้าสอนพระ พอดีพระเดินทางไกลก่อนข้างหน้าชาวบ้านก็นินทาพระ บางจังหวะก็สรรเสริญพระมีทั้งกดไลค์และบางทีก็มี คอมเมนต์ไม่ดีบ้างเล็กน้อย คราวนี้ในส่วนนี้เนี่ยพระก็มาบ่นกันว่าทำไมทำไมคนถึงว่าพระพุทธเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้พระเจ้าก็ตรัสบอกว่าท่าทีที่พระหรือพุทธศาสนิกชนควรจะทำคือถ้าเขาชมเนี่ย พิจารณาแล้วมันจริงไหมถ้าจริงอย่างนั้นก็ก็เรียนรู้จิตใจอย่าอย่าฟูอย่าหลงอย่าติดแต่ในขณะเดียวกันถ้าเขาตำหนิก็มาพิจารณาปรับปรุงว่ามันจริงหรือเปล่าถ้ามันจริงก็ปรับปรุงแก้ไขนี่ก็แค่นั้นคราวนี้ในส่วนของ ของแนวโน้มเนื่องจากคนไทยเราอาตมาเข้าใจว่าเป็นเพราะคนไทยนะครับที่มีแนวโน้มที่จะจัดอย่างนี้เพราะแม้แต่ที่อาจารย์เฟย์บอกว่า ทำไมคนไทยชอบมาจัดว่า พุทธเท่านั้นดีไอ้วิธีนั้นก็คือวิธีจัดนะฮอนถูกไหมวิธีที่อาจารย์เฟย์กำลังพูดอย่างเงี้ยก็เป็นวิธีการตัดสินสรุปเป็น stereotype แบบหนึ่งเหมือนกันฉะนั้นในมุมเนี้ยถ้าในหนังสือเนี่ยจะมีบอกเลยมีบอกว่าตัวอย่างที่อาจารย์อาจารย์เฟย์พูดเรื่องประชาธิปไตยอะไรจริงๆอาตมาเข้าใจว่าในเรื่องเนี่ยตัวท่านอาจารย์เคนเซยกตัวอย่างว่ากระบวนการหรือแม้แต่แนวคิดที่ว่ามันมันดูดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอมมิวนิสต์ประชาธิปไตยสุดท้ายมันเปลี่ยนแปลงได้ wording ในนี้ใช้ว่าความเที่ยงหลักความไม่เที่ยงเนี่ยใช้การได้สำหรับเราทุกคนซึ่งประเด็นอันเนี้ยเป็นประเด็นที่ที่น่าจะคุยต่อไปในเมื่อมันไม่เที่ยงทุกอย่างมันไม่ดีที่สุดมันเราไม่ได้จัดแต่ว่าเราจะทำยังไงเราจะรับรู้แล้วใช้ท่าทีของปัญญากับเรื่องเหล่านี้ให้สมกับคำว่าพุทธะที่แปลว่ารู้ตื่นเบิกบานเจริญพร
ก็สวัสดี ทุกท่านนะครับ มีความหนักใจพอสมควรในการมาพูดที่นี่เหมือนกับที่เคยไปพูดกับท่านอาจารย์ พระอาจารย์ณพันธ์เนี่ยที่เชียงใหม่เมื่อสักเดือนที่แล้ว ตอนนั้น พูดกันเรื่องอนาคตพระพุทธศาสนาใช่ไหมแล้วก็มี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 หลวงพี่แล้วก็มีอาจารย์สุรพจน์ทวีศักดิ์ซึ่งตอนนั้นก็พูดกันเรื่อง secularization เยอะทีเดียวว่าเราจะทำแยกศาสนาออกจากรัฐเนี่ยยังไงนะครับ ถามว่าทำไมวันนี้ก็มาพูดอีกแล้วเรื่องอะไรทำให้คุณไม่ใช่พุทธเนี่ย คือ ช่วงนี้ผมดูเป็นพุทธมากหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับที่ที่บอกว่าหนักใจมากเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะถ้าถามผมว่าอะไรทำให้ผมไม่ใช่พุทธเนี่ย ผมตอบได้เลย ว่าผมเป็นคริสต์ครับ <laughs> ดูในบัตรประชาชนก็ได้ผมเป็นแคทอลิกเกิดมาเป็นแคทอลิกล้างบาปอยู่ที่ โบสถ์เซนต์หลุยเนี่ยตรงสาทรอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถ้าถามว่าอะไรทำให้ผมไม่ใช่พุทธอ๋อก็ใช่ก็ผมเป็นคริสต์แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะพูดเรื่อง พุทธคริสต์อะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้คุยคุยกันมาก็เลยทำให้เกิด เชฟหมีบอกว่าพุทธพรายใช่ไหมก็ทำให้ที่คุยกันเรื่องที่ว่าคนไทยชอบคิดว่าตัวเองเป็นสังคมที่มีศีลธรรมสูงเพราะว่าเราเป็นพุทธและบางทีเราก็อาจจะไปเหยียดเหยียดสังคมอื่นๆด้วยเช่นอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าโอ้ยประเทศพวกนี้เจริญทางวัตถุไม่รู้เราอิจฉาเขาหรือเปล่านะ <laughs> แต่ว่าจิตใจมันตกต่ำมันแย่มันไม่ได้เรื่องเลยไอ้พวกเนี้ย ทีนี้เมื่อสักสองสามปีที่แล้วผมก็ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับว่าโอ้โหเราคนไทยมีศีลธรรมอย่างน้อยเรามีศีลห้าบางคนมีศีลแปด อะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็พกความเป็นไทยอันภาคภูมิใจไปเที่ยวอเมริกาเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้ว ก็เพื่อนเพื่อนก็พาผมบอกว่า เอ้ยวันนี้เรา ขับรถไป ดูโรงงานชีสกันดีไหม ไอ้โรงงานชีสเนี่ยมันอยู่ในเวอร์มอนต์นะครับ มันอยู่ในลึกลับซับซ้อนต้องขับรถเลี้ยวไปเข้าไปชนบทมากเข้าไปก็เจอแต่แบบฝูงแกะฝูงแพะอะไรต่างๆนานามีกงมีกวางอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอยู่ในชนบทเลยจนกระทั่งไปถึงโรงงานชีสละ เราก็คิดว่าโอ้ยคงมีคนมานั่งทำชีสกันอะไรต่างๆเราจะได้ดูได้เห็นวิธีทำชีสเพราะว่าดูจากรูปร่างก็คงจะพอทราบนะครับว่าผมน่าจะชอบกินชีสมากแค่ไหน แต่พอไปถึงปรากฏว่า ไม่มีคนอยู่แม้แต่คนเดียวในโรงงานนะมีแต่แกะมีแต่แพะทั้งนั้นนะฮะ แต่ว่ามีตู้อยู่ตู้หนึ่ง ใส่ชีสไว้เต็มเลย แล้วก็เขาเขียนป้ายบอกว่าเออวันนี้ เราหยุดงานวันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์อะไรสักอย่างเนี่ยเราหยุดงาน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากซื้อชีสนะ ก็หยิบชีสไปเลย แล้วก็เอาเงินน่ะใส่กระป๋องไว้มีกระป๋องใบหนึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะ เราก็เออไปเลือกชีสกันแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะเอาเงินไปใส่ในกระป๋อง เราก็เห็นในกระป๋องเนี่ย มีเงินอยู่เป็นพันเหรียญครับ แล้วกระป๋องไม่ได้ตอกติดตรึงหรือว่ามี มีแบบให้หย่อนเข้าไปแล้วเอาเงินในนั้นออกมาไม่ได้นะครับ คุณจะหยิบกระป๋องนั้นไปเลยก็ได้ จะเอาไปทั้งเป็น พันเหรียญนั้นไปเลยก็ได้จะขโมยชีสไปทั้งตู้เลยเอาไปขายต่อเลยก็ได้ ผมเห็นแล้วก็ตกใจ เนี่ยเหรออเมริกา ประเทศที่เราคิดว่าศีลธรรมมันตกต่ำขนาดนี้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ทีนี้ คำถามคำถามที่ที่เกิดขึ้นหลังจากตกใจว่าเอ๊ะศีลธรรมเขาสูงกว่าเรา หรือเปล่าเนี่ย ก็คือว่า เขาเป็นประเทศที่มีศีลธรรมมากกว่าเรา หรือจริงๆแล้วเขาเป็นประเทศที่มีจิตสำนึกทางสังคมสูงกว่าเรา หรือว่ามันมีทั้งสองอย่าง หรือว่ามันเป็นแค่ที่นั่นหรือว่าในเมืองไทยเราก็น่าจะมีแบบนี้แต่เราไม่เคยเจอเพราะว่า ขนาดไปอยู่อุตสาหอพยพไปอยู่เชียงใหม่ในหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็ยังเคยมีคนเข้ามาขโมยเอาเครื่องตัดหญ้าไปหรืออะไรเงี้ยนะ <laughs> ซึ่งเออมาขอกันก็ได้อยากเอาไปตัดหญ้าเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าต้องมางัดแงะเอาเครื่องตัดหญ้าไปคืออย่างอื่นก็มีไม่เอานะเอาเครื่องตัดหญ้าแสดงว่า ต้องเอาไปอยากเอาไปทำทำเป็นทุนในการทำมาหากินจริงๆซึ่งเดินเข้ามาบอกว่าอยากได้ก็ก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นคำถามใหญ่ๆว่า เฮ้ยศีลธรรมก็เรื่องหนึ่ง สำนึกทางสังคมก็เรื่องหนึ่ง แล้วในประเทศไทยของเราซึ่งเราภูมิใจว่าเรามีศีลธรรมอันดีงามเนี่ยหรือวัฒนธรรมด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่คือของเราที่เป็นไทยเนี่ยความเป็นไทยเนี่ยมันจะพ่วงมากับคำว่าอันดีงามอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เฮ้ยทำไมเราไม่มีแบบนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นสังคมที่มีศีลธรรมอันดีงามหรือว่ามีวัฒนธรรมอันดีงามมีอะไรก็ดีงามไปหมดเนี่ย แต่สังคมที่ดีงามแต่ไม่มีสำนึกทางสังคมเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นยังไง อ๋อมันก็มีหน้าตาแบบนี้แหละ <laughs> แบบที่เราอยู่หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ก็งงๆนะครับก็ก็ตั้งฝากคำถามเอาไว้ว่า เรื่องเหล่านี้มันควรจะไปด้วยกันหรือเปล่าจริงๆก็อาจารย์เฟย์หรือทุกท่านก็ก็คงพูดพูดเรื่องเหล่านี้กันมาแต่ว่าก็ตั้งคำถามฝากไว้ว่า ไอ้ศีลธรรมกับสำนึกทางสังคมคือมันไม่มันต้องเลือกไหมมันก็ไม่ต้องเลือกใช่ไหมครับก็ ก็มันก็มาด้วยกันได้มันก็ทำยังไงให้มันให้มันมีด้วยกันทีนี้ย้อนกลับไปถึงเรื่องของความเป็นคริสต์เป็นพุทธอะไรอย่างเงี้ยอีกทีหนึ่งซึ่งอย่างที่เรียนว่า ถ้าถามว่าอะไรทำให้ผมไม่เป็นพุทธก็เป็นคริสต์เนี่ยนะครับ แต่ถามว่าเป็นคริสต์แบบไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเจอพระเจ้าก็อยากจะ เรียกมาคุยกันหน่อยว่าเออสร้างอะไรแบบนี้มายังไงเนี่ยแล้วแล้วมีเป้าหมายอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอย่างที่อย่างที่ว่า ทีนี้ ผมเป็นคริสต์ที่รู้สึกว่าความเชื่อทางคริสต์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราเรียนในโรงเรียนก็เรียนในโรงเรียนอัสสัมชัญอยู่ที่ลำปางนะครับก็ต้องเรียนคำสอนเวลาเรียนคำสอนเราก็จะเชื่อไปหมดตามคำสอนครูคำสอนก็จะมาคอยตีความดักหน้าดักหลังล้อมเราพาเราไปสู่สิ่งที่ครูคำสอนต้องการจะพาเราไปนั่นคือความเชื่อมั่นศรัทธาใน พระเจ้าในหลักศีลธรรมบางอย่างแบบคริสต์อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็จะเชื่อแบบนั้นไม้กางขงกางเขนอะไรเราก็กราบไหว้บูชาหมด ทีนี้มีวันหนึ่งดันไปอ่านหนังสือท่านพุทธทาสนะคือท่านพุทธทาสอาจจะพูดเรื่องความว่างแบบ conceptual อะไรแบบที่คุณวิจักรว่านะแต่ว่ามันมีอยู่อันหนึ่งที่มันแบบ มันเหมือนถูก ถูกท่านพุทธทาสตบกะโหลกหรือว่าคล้ายๆเวลาที่เราอ่านฟรานซ์คาฟกานะฮะเรื่อง Metamorphosis เนี่ยคาฟกาบอกว่างานวรรณกรรมที่ดีเนี่ยมันควรจะเป็นงานที่เหมือนเอาไม้หน้าสามมาตีหัวเราเลยให้เราแบบว่า ตายไปเลยอะไรเงี้ยแล้วเกิดมาใหม่อะไรเงี้ย ไอ้ท่านพุทธทาสเนี่ยคือผมก็ไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่นะครับแต่ว่าดันไปอ่านเจออันหนึ่งที่ท่านมาตีความเครื่องหมายกางเขนของของคริสต์ เอ้ยน่าสนใจมากเพราะท่านบอกว่าเครื่องหมายกางเขนเนี่ย มันเหมือนเป็นตัว I อ่ะ I ก็คือตัวฉันตัวกูตัวตนของเราใช่ไหมครับ แล้วมันมีขีดมามาขีด เพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องหมายกางเขนเนี่ยสำหรับท่านพุทธทาสนะอาจจะไม่ใช่ชาวคริสต์ชาวคริสต์ทั่วไปหรือว่ามันคือการบอกว่า มันมันทำลายไอออกไปอะทิ้งไอไปไม่ไม่มีตัวตนเหลืออยู่อะไรเงี้ย ซึ่งตรงนั้นน่ะมันก็ทำให้บางส่วนในตัวผมมันพังไปเหมือนกันหมายว่าเวลาที่อ่านตรงนั้นเจอแล้วเราก็ เราก็กลับไปอ่านไบเบิลซ้ำใหม่แบบวิเคราะห์กับมันแล้วก็ทำให้คิดหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นผมคิดว่ามีลักษณะร่วมอย่างหนึ่งของของ พระเยซูกับพระพุทธเจ้าก็คือว่าทั้งสองคนเกิดมาแบบมีสำนึกทางชนชั้นน่ะ พระพุทธเจ้าก็เกิดมาแบบวรรณะกษัตริย์หรืออะไรครับผมผมไม่แน่ใจนะส่วนพระเยซูเนี่ยก็บอกว่าอุ้ยเนี่ยเกิดมาเป็นลูกช่างไม้เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นบุตรพระเจ้านะต้องถ่อมองค์ลงมาเป็น ช่างลูกช่างไม้อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะยังไงก็ตามเนี่ยเห็นว่ามีสำนึกทางชนชั้นอยู่ แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยสิ่งที่พยายามทำก็คือทำลายไอ้ ไอ้ชนชั้นแบบนั้นอะ ไอ้แบบที่มันมีลดหลั่นต่ำสูงก็ลงมา แล้วผลที่สุดเป็นไงรู้ไหมฮะผลที่สุดก็คือในคริสตศาสนาโรมันคาทอลิกเนี่ย ก็เต็มไปด้วยชนชั้น <laughs> ที่ลดหลั่นกันลงมามียศถาบรรดาศักดิ์สมณศักดิ์อะไรเต็มไปหมดเลยมีตั้งแต่โป๊ปพระสันตะปาปาไล่ลงมาพระคาร์ดินัลมีการแย่งชิงอำนาจโหอ่านดาวินชีโค้ดนี่ไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะครับแต่ว่า <laughs> มันเหลือเกินแล้วก็ผ่านให้เชื่อไปว่าอาจจะเป็นจริงแบบนั้นมีเทวากับซาตานต่อสู้กันอยู่ในวาติกงวาติกันอะไรแบบนั้นอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ว่าที่เห็นเห็นนี่ก็คือว่า มันมีมันมีฐานันดรมีสมณศักดิ์นะฮะอย่างนั้น ส่วนพุทธผมไม่รู้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ใช่พุทธเนี่ยอะไรที่ไม่ใช่ <laughs> ก็ไม่รู้แต่ว่าก็เข้าใจว่าวันนั้นที่ฟังอาจารย์สุรพจน์ พูดก็ก็เข้าใจว่าก็คงมีสมณศักดิ์อะไรบางอย่างหรือว่ามีคนพูดคำว่าอะไรนะยศช้างขุนนางพระอะไรใช่ไหมครับก็ก็น่าจะมีเรื่องเรื่องเหล่านั้นอยู่ด้วยพอสมควรซึ่งซึ่งมันก็ประหลาด